การถอนขนการโกนขนจะหมดไป มันเป็นเรื่องที่ยุ่งยากและเจ็บตัว เมื่อเรามาเจอกับมูสกำจัดขน 150 มิลลิลิตร มูสกำจัดขน สเปรย์กำจัดขน ขนขา ขนจักแร้ขนของน้องสาวของคุณกำจัดขน มูสโฟมกำจัดขน ลดราคาแล้ววันนี้ 58% จาก 119 บาท ลดเหลือ 50 บาทเท่านั้น กดซื้อได้แล้ววันนี้ที่ลิงก์ Lazada ใต้คลิปนี้เลย สุดซึ้งลูกสาวทำงานเก็บเงินกว่า 10 ปี เพื่อที่จะซื้อกระเป๋าสุดหรูที่แม่อยากได้แต่ไม่กล้าซื้อ การทำให้พ่อแม่มีความสุขนั้นเรียกว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ง่าย ๆ ที่คนเป็นลูกสามารถทำได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องง่ายๆ อย่างเป็นคนดี ไม่ทำให้พ่อแม่ลำบากใจเติบโตขึ้นมาประสบความสำเร็จในชีวิตในรูปแบบของตัวเอง หรือจะขั้นกว่านั้นก็เป็นการมอบสิ่งดีๆให้กับพ่อแม่ของเรา เมื่อเรามีกำลังทรัพย์มากพอ เรื่องราวดังกล่าวกลายเป็นไวรัลจากประเทศสิงคโปร์เป็นคลิป TikTok จากผู้ใช้งาน minxchen_ โดยหญิงสาวคนหนึ่งทำงานเก็บเงินกว่า 10 ปีตั้งแต่เรียนยันวัยทำงาน เพื่อในที่สุดเธอจะสามารถนำเงินที่ได้ไปซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมที่แม่เคยอยากได้ให้เป็นของฝัน เธอได้บรรยายในคลิปว่าเมื่อตอนเธออยู่ชั้นประถมเธอและแม่ได้เดินดูของในห้างสรรพสินค้า ซึ่งแม่ของเธอชี้ให้เธอดูกระเป๋าใบนี้สวยมากๆ แม่ชอบ ซึ่งเธอก็บอกกับแม่ว่าลองเข้าไปดูในร้านเลย แต่แม่บอกว่าไม่อยากเข้าเพราะแม่ดูไม่ดี พอที่จะเข้าร้านหรูแบบนี้ ซึ่งเธอคงไม่เข้าใจว่าทำไมแม่ถึงรู้สึกแบบนี้ ดังนั้นเธอจึงตั้งใจกับตัวเองว่าเมื่อโตขึ้นและสามารถดูแลตัวเองได้ เธอจะทำให้แม่ไม่ต้องมีความรู้สึกแบบนี้เป็นอันขาด ซึ่งในคลิปนั้นจะเห็นว่าเธอพาแม่ของเธอไปในร้านกระเป๋าแบรนด์เนมสุดหรูแล้วเซอร์ไพรส์แม่ด้วยการให้พนักงานยื่นถุงให้กับแม่ และพอแม่เปิดถุงและกล่องออกมา คุณแม่ถึงกับดีใจมากๆ เพราะมันเป็นกระเป๋ารุ่นเดียวกันที่คุณแม่อยากได้เมื่อ 10 ปีก่อนทำให้คุณแม่ถึงกับยิ้มและเข้าไปกอดลูกสาวอย่างดีใจ หลังจากที่คลิปดังกล่าวได้ถูกแชร์ออกไปก็เรียกว่ากลายเป็นคลิปสุดไวรัลมีผู้ชมมากกว่า 100,000 ครั้งรวมไปถึงยังเข้ามาแสดงความยินดีและชื่นชมความตั้งใจของเธอคนนี้เป็นอย่างมาก